ต่อกันที่ RTA กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมได้ปรับของ มานิดหนึ่งนะก็อยากจะมาลอง RTA ดูนะครับ
How incompetent.
โอเคครับ ลองซอส เนี่ยผมได้เปิดก่อนผมจะเลือก Strong Pick มานะครับ เขาไม่แบนฮาวายองด้วย เขาน่าจะเผื่อไว้เลือกนะครับ เอาไว้โคนแทงเนาะ ส่วนผมขอ Strong Pick เป็นลิลิอาร์ตไปนะครับ
Obey if you wish to live.
เขา มาดูว่าเขาจะเคาน์เตอร์หรือ
I'll take down anyone who interferes with me.
เปล่า โอเค ดูจากแล้วเขาน่าจะเล่น ทางด้าน ของทีมเร็วสู้เลยนะครับ
You do not understand.
เราก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกกันไว้ให้ดี
I hear the footsteps of destruction.
อ๋อ ลิลิเบตโดนแบน งั้นผม เอาบาซ่าไปก่อนนะ ครับเผื่อวัด speed เนาะเผื่อเขาแบนลิลิอัสอะไรแบบนี้
I'd do anything for you, darling.
ผมยังสามารถวัด speed กับเขาได้อยู่
I'll hunt you down.
มันจะไม่ได้ละ <laughs> เหตุผลที่ผมเลือกวิลเดตมานะครับ ก็อย่างที่แน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าเราโดนเปิดแล้วตายอย่างน้อยครับวิลเดตมันมีสิทธิ์ที่จะวิ่งเกิดใหม่ แล้วก็วิ่งแซง turn ขึ้นมา ปิดคู่ต่อสู้ได้ เพราะว่า พวกสาย speed อะไรพวกนี้ยังไงเลือดเขาน้อยอยู่แล้วครับเราปิดเขาได้นะ
Come on, let's fight.
ผมว่าถึกสู้ ไหว
Now try me.
โอเค ประมาณนี้นะครับ
Don't chicken out.
สอง pick สุดท้ายเนี่ย
I don't want to fight a pushover.
ผมต้องการที่จะบล็อกเขาไว้เผื่อว่าเราช้ากว่านะครับ แล้วการที่มีโคเซตออกมาเพื่อลด damage ที่ตัวหลังเขาจะได้รับเนี่ย มันจะทำให้ไวโอเลตของเราเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตรอด ได้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมเนาะ ฮาวายองเนี่ยผมว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ผมอยากจะแบนเป็นในส่วนของ damage อีกตัวของเขานะครับ ไป อ่ะเป็นอย่างที่คิดครับเขากลัวบาซ่าเราเร็วเนาะเพราะว่า สำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับโซวิเวอร์เนี่ยจะได้รับ speed เพิ่ม ขึ้นอีก 15 ในโหมด
How should we do this?
RTA นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ ที่
I'll level plane.
สมมุติว่ามีบาซ่าสัก290 อะไรเงี้ยมัน up เป็น 300 กว่า ได้เลยนะครับ
Show me what you can do.
เราจะได้เปิดก่อนดึงเพื่อนจะทำให้ แบบเล่น
If you won't step back,
ยากเนาะ
I'll slash your justice in two.
โอเคมาครับ เรียบร้อยเคาน์เตอร์ไป สำหรับไวโอเลต สวยครับโปรเซสก็เข้าไป นี่เห็นไหมเราก็ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ
Feel my sword.
เราก็ยืน เฮ้ย
Do not fear death. Seizing victory is seizing the future.
ไม่ก่อน
I expected this.
ผมกดผิด
Obey if you wish to live.
เฮ้ย มันเป็นแผนเว้ยจริงๆมันเป็นแผนครับทุกคนผมต้องการให้วิวเดตผมเกิดเลย
Focus.
Nah, I guess I should.
เกิดมา เล่น
I'll make sure you're welcomed.
ทุกคนใจเย็นๆนะผมไม่ได้กดผิดไม่มี ใครกดผิด
There is no life.
มา
Silence and regret are all that remains.
คือ ฝั่งนู้นคงแบบ
Do not interfere.
คิดแล้วอ่ะเอ้ยมึงเล่นอะไรของมึงวะเนี่ย โอเคนะครับ
If you wish to die,
มาไว โอเราเข้า
those seeking revenge
turn ก่อนฮาวายองนะครับผมจะกินแอปเปิลแล้วโดดฮาวายองเขาก่อน
must pay the price.
Should I warm up a little?
เอ้า
I won't lose.
โดนแซง turn มิซับเราได้ปิดเขาก่อนถ้าเรา
To someone like you.
ตีโดนเนี่ย
Nice.
อย่างน้อยเขาจะตายก่อน
Are you my next target?
โอเค แชร์ damage จากโคเซตนะครับทำให้ไวโอเลตไม่ตาย อ๋อไม่ไหว
This one seems a good match.
แล้ว
I will fight until the bitter end.
ได้อยู่ ครับตัว damage แล้ว เรายังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับแล้วตอนนี้โคเซตครับเร่ง turn ของวิล เดตขึ้นมา
All I can give you
วิลเดตติดเบรเทอร์นะครับ
is death.
ฟันฮาวายองแล้วถ้าเกิดว่าโดนในฝั่งของโพลิทิสด้วยเนี่ยเท่ากับว่าชนะเลยนะครับ
Come,
มันเคยมี อะไรที่มันได้ดั่งใจบ้างไหม
I'll take your life. This is it.
Right on time.
แบบนี้
You dare stop me? It's time for an execution. You're trembling.
เรียบร้อยนะครับ
What a thrilling victory!
เนาะ อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่มันยังได้อยู่นะครับเนาะมาลุยกันต่อเลยเนาะตอนนี้ฝั่งผมแบนเหมือนเดิมครับลาวี่กับเบเรียนเนาะส่วนเขาก็แบนฮาวายองไปซึ่งจากที่ผมคิดเนี่ยเหตุผลที่เขาแบนฮาวายองกับ ริโมรุเนี่ยเพราะเขาอาจจะอยากเล่นแก๊งที่ผมแบนไปนะครับฮาวายองเนี่ยมันจะแก้พวกตัวแท้งนะครับเขาเลยแบนตัดปัญหาไปนั่นเองเนาะโอเคจังหวะนี้
If you're scared, run.
Kawerik ML มาผม Kawerik ไฟสวนนะครับแล้วแน่นอนยังไงเขาก็ล้าง
You think you can take me?
buff อยู่แล้วนะครับผมเอาลิ ลิอัสมาแล้วกัน
I'll make you taste despair.
เพราะบางทีผมอาจจะปล่อย ML Kawerik หลุดไปนะ ครับ
I'll end this. Are you sure you can handle this?
ทีมถึกมานะเลโอฮาร์ดเนี่ยผมว่าต้องแบนน่าจะต้องแบนนะครับเขาเปลี่ยนแผนเนี่ยตอนนี้ฮาวายองเขาแบนทิ้งไปแสดงว่าเขาเป็นผู้เล่นทีมถึกนะครับทีมถึก player นะก็เลยไม่ค่อยจะถูกกับฮาวายองเท่าไหร่นะ ครับ
Know your place.
อาจจะเป็นเมอร์เซเดสมืดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่มีความเป็นไปได้ผมมองว่าอย่างนั้นแล้วผมก็ต้องเผื่อ เผื่ออาจจะเผื่อไวโอเลตไว้นะครับ อาจจะ ถ้า
Need my help?
เอาจริงๆเนี่ย
All that's left is ruin.
เราแบนเลโอฮาร์ดเนี่ยยังไงไวโอเลตเราก็รอดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกดมาก่อน กันเขาเลือกเลมด้วยเนาะไม่งั้น Kawerik กับเทนิเบียเราจะมีปัญหาเลยนะครับ
Careful, please move aside.
โอเค มาแบบนี้นะครับ ยังไงผมก็แบนเลโอฮาร์ดตอนเนี้ยโคเซตหรือว่าตัวล้าง buff ผมมองว่า ตัวล้าง buff แล้วกัน
Ugh,
แล้วก็แบนเลโอฮาร์ดไป
what a has-been.
เพราะตัวอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยไวโอเลตเราสามารถที่จะเคาน์เตอร์ตบได้หมดนะครับ แต่เลโอฮาร์ดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใส่ Symbol of Unity เนาะมันจะตีไวโอเลตมีโอกาสที่จะตีไวโอเลตโดนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราได้เปิดก่อนมา
I will fight as long as I stand.
โอเค ผมมองว่าถ้าโดดไปเลยเขาจะกลางเนาะแล้วผมก็ไม่อยากโดนในส่วนของ
Taste this pure pain.
debuff นะครับติดใบอะไรพวกนี้เนาะผมขอล้างไปก่อนโอเคตายครับหนึ่งศพ
Obey if you wish to live.
แน่นอนครับเปิดเพื่อบังคับให้เขา
Scar those in our way with destruction and fear!
ล้างนะครับ แล้วเราก็จะได้ buff วา โก้มาด้วยเนาะ อันนี้คือบังคับเขาใช้ skill เลย
Feel my sword.
ผมว่าผมตีเก็บวิวเดตไปเลย
The time has come.
I got you.
โอ้ไม่ตาย
I'm sensing corrupt energy.
ไม่เป็นไรนะครับ ถึงไม่ตายแต่เลือดในตอนนี้ผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถเล่น Soul Burn ของเทนิเบียเพื่อเก็บวิว เดตได้เนาะ
It is my job to restore balance.
Look at my sword,
โอเค
not my face.
ไวโอแซง turn มาครับจังหวะนี้อามิงจะเข้า turn นะ แล้วก็เปิดอมตะให้กับทีมนะ แล้วก็วิวเดตจะรอด งั้นผมเก็บวิวเดตเลยแล้วกัน โอเค
I'll be your opponent.
Descending blade!
ถ้าเคาน์เตอร์นะ ถ้าเคาน์เตอร์นะ See you. โอ้โหลืม
Prepare to trust me.
ลด damage จากอามิงนะครับ เลยไม่ตาย จริงๆ ถ้าไม่มีอามิงเนี่ย ตายครับ ยังไงก็ตายเนาะ
Play with me.
ในจังหวะนี้ผมขอโยนเล่นนะครับ
Don't be afraid.
เทนิเบียจะได้เป็นตีสองเป้าเนาะเหตุผลที่ผมโยนไป
I'll do anything for her.
ผมว่าได้อยู่ damage เขาเหลือตัวเดียวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวโล่ Kawerik เขาหมด เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่ Kawerik เขาก่อน
Let me guide you onto the right path.
โอเคตาย
Come, I'll take your life.
ไป
Focus.
I'm sensing corrupt energy.
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ย เฮ้ย
Need my help? How should I do this?
เอาเรื่องจริงโดนเทนิเบียผมเฉย เลย
I know I'm beautiful.
โดดไปเลยนะครับ
How futile your life is.
ผมว่าตาเนี้ยไวโอ
Farewell.
Armam's all ready.
ได้แปลกว่ะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ โอเคยัง รอดอยู่ครับ
This is it.
Sure.
ตีเร่ง turn มาโอเคเทนิเบียเข้า
Ugh, I'm bored.
turn นะครับผมต้องเล่นแล้วโซเบิร์นไม่เล่นตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ไปครั้งที่หนึ่ง
Know your place.
ครั้งที่สอง
Play with me.
ผมเชื่อมั่นเว้ยว่าเทนิเบียผมจะสามารถเอาไอ้หมอนี่ลง
Insignificant.
วู้ เอาตีโดน
I'll show you how a hero does things.
โอ้ดีนะไม่ตายอ่ะ เฮ้ยทำไมสเตลอ่ะ โอ้ เขาใส่ไอ้อะไรนะ
Prepare to
อันเก่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับชื่ออะไรนะ
win!
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะไปตา มหาชื่อมาผมลืมชื่อไปแล้วนะครับมัน
You want to try me? Oh,
เป็น
I'm telling you, this is an endless nightmare.
AF ที่ใส่ให้เซต น้ำนะครับในยุคแรกๆเนาะ ผมลืมชื่อไปแล้วนะครับ
Obey if you wish to live.
โอ เคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็หวังว่า เพื่อนๆจะชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่องKRITLOOPด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ